สวัสดีครับผมมื้อนี้เมืองอ้ายนายแล้วกู้มันเด้อครับ
คนขยันนี่เขาบ่ล่ะ
เออคนขยันบ่ขี้คร้านคือข่อย เมืองอีสานจัมโบ้เตี้ย อัน พวกนี้ครับยาวเคยลอยอยู่พุ่นโอ้ย เออดิกดิกดิกอีกแล้วเนาะเจ้าเฮ็ดเวียกไปเก็บไป อ่าเนี่ย
ว่าข่อยว่านไป
เฮ็ดของข่อยก่อนของข่อยมันแรงกว่า
เอ๊ะไปหรอก แต่ของผู้อื่นน่ะผู้อื่นมา
ซอยอยู่
ซอยเดี๋ยวสามวันกับเมียให้กัน
ฮะ
ไปหาเล่นเลี้ยวบ่
บ่เด้
จังซั่น หัวดีบ่มันหาเดือน
อืมว่าดีอยู่เด้แล้วข่อยมาปลูก
ใช่อยู่เนาะ
เออ หกเดือน
พุ่นพุ่นไปถ่ายเอาสู้พุ่นนะอย่า
เมืองพ่อใหญ่นี่อยากเข้าตะกล้องแหน่เอิ้นตะมาถ่ายรูปเราเนี่ย
หันหน้าหน้ามัน
บ่ได้ค้านเด้อ
เมียมาแล้วบ่อยากมาเฮ็ดเวียกเลย
เมืองเนี่ยครับหัวมันเล่าเบ้ยคักตะนาย อืมอืม
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดบ่สูง ว่ามันมันตายแห้ง เจ้าเฮ็ดบ่สูง มันน้อยๆ ว่ามันบ่ออกว่าสิงามติ ว่าแท้ใจง่วง
บ่บอก
โอ้ยบอกใจง่วง
เมืองอีสานจัมโบ้เล่าผุนหัว เมืองเนี่ยครับหัวมันเล่าแน่เอ้ยหยาดพิรุณฮะ
ว่านคักเด้อว่านคักคนว่าน
เออนะครับเอ้ยให้เข้าเจ้าของเนี่ยหัวมันแหมเป็นว่าเป็นว่าพุ่น แปดเก้ามันบ่เนี่ย อีสานจัมโบ้ อ๋ออีเหลืองคือหัวยาวเนาะ แปลก
อีเหลืองพร้อมแปดเก้า
วาสนาผ้ากินนะมาคือกัน คุณน่ะ
เจ้าเพิ่นปวดร้อยนี่ละ
อืม ครับผมคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้นะครับให้เขาเจ้าขึ้นมั่นก่อน